ดีนะครับ นักตกปลาทุกท่านและท่านผู้ติดตาม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเหยื่อสดที่ใช้ตกปลาชะโด ตัวแรกนะเป็นปลาไหลนะครับ ตัวสองเป็นกบอึ่งเนื้อหมูเอาปลาไหลครับผมปลาไหลวิธีเกาะเบ็ดวิธีแรกนะครับผมดูนะครับเกาะทะลุปลายปากนะครับผมซึ่งก็ใช้เบ็ดตัวเดียวครับมีกันสวะนะครับสองนะครับเย็บปากนะครับแต่ว่าเบ็ดทะลุกลางตัวนะครับคือผ่านะครับแล้วก็เย็บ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 นะครับผมแล้วก็มาเย็บตรงนี้นะครับ สามนะครับ เป็นเบ็ด2ตัวนะครับเกาะปากทะลุแล้วก็เกาะท้องทะลุด้านข้างนะครับแล้วก็ใส่กันสวะนี่ครับมี3วิธีแบบนี้นะครับใช้ตีลากตีแช่นะครับงานปลาชะโดนะครับผม ช่วงนี้หน้าฝนกำลังมาแรงครับผมใช้ตีข้อก็ได้นะครับเหยื่อพวกนี้นะครับกินไวนะครับผมนี่ต่อไปจะเป็นกบกับเขียดนะครับผมโอเคครับฝากไว้ด้วยครับจากน้ำมอสเซียนปลานะครับผมเหยื่อสดไม่อดตาย